เปิดประเด็นร้อน คุยข่าวสั้นกับเด็กยกน้ำลูกหนัง อยากรู้เรื่องลูกหนัง ต้องเด็กยกน้ำลูกหนัง
สูญเสียกันไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าเพื่อน คำนี้อาจเข้ากับสถานการณ์ของสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้ที่ล่าสุดประกาศปลดเวนรูนี่อดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษหลังเข้ารับงานคุมทีมไปได้ไม่นานในช่วงตุลาคมปีที่ผ่านมาเหลือแค่ระยะเวลาประมาณ 3 เดือนเศษๆเท่านั้นก่อนหน้านี้เป็นจอห์นยูแท็กที่กำลังพาทีมรั้งโซนบนของตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพและมีโอกาสในการลุ้นแชมป์ตลอดจนการลุ้นเลื่อนสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษในอนาคตแต่หลังจากนั้นด้วยผลงานของอดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษคือการพาทีมเก็บชัยชนะได้เพียง 2 เกมเสมอไป 4 และแพ้ไป 9 จากที่ทีมตาลูกโลกเบอร์มิงแฮมซิตี้อยู่ในอันดับที่ 6 ในยุคของจอห์นยูแท็กกลับกลายเป็นทีมที่ต้องดิ้นรนเพื่อหนีออกจากโซนท้ายตารางคะแนนที่พวกเขามีแต้มเหนือโซนตกชั้นเพียง 6 คะแนนหลังจบเกมลีกนัดที่ 26 ของฤดูกาลนี้กับเกมล่าสุดในการพ่ายให้กับลีดส์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 3-0 จึงเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายของสโมสรที่นำไปสู่การแยกทางกับกุนซือวัย 38 ในท้ายที่สุดนั่นเองผมขอขอบคุณทอมวากเนอร์ทอมเบดี้และแกรี่คุกสำหรับโอกาสและการสนับสนุนในระยะเวลาอันสั้นให้กับผมสิ่งสำคัญที่สุดในโลกฟุตบอลคือผลการแข่งขันแต่ในฐานะผู้จัดการทีมผมรู้ดีว่าสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือเวลาและผมไม่เชื่อว่าตลอด 13 สัปดาห์นั้นเพียงพอสำหรับการสร้างความแตกต่างตามแนวทางที่สโมสรต้องการเป็นการเปิดเผยความรู้สึกผ่าน X ส่วนตัวของอดีตกุนซือดาร์บี้เคาน์ตี้และ DC United ทีมดังในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่ลูกชายของเวนรูนี่อย่างไคลรูนี่ที่ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์จนเป็นกระแสในโลกออนไลน์เกี่ยวกับการปลดคุณพ่อของเขาและยังวิพากษ์วิจารณ์นักเตะในทีมโดยเฉพาะจอห์นรัดดี้ว่าอ้วนเกินไปจนเกิดเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์กระหน่ำโซเชียลมีเดียกันเลยทีเดียวคงเป็นความรู้สึกของเด็กน้อยคนหนึ่งที่อยากจะปกป้องคุณพ่อของเขาในช่วงเวลาที่ต้องการกำลังใจแบบนี้และไครูนี่ก็กำลังเจริญรอยตามคุณพ่อของเขาในเรื่องของฟุตบอลปัจจุบันเขาเป็นเด็กในอะคาเดมี่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมีสปอนเซอร์เป็นพูม่าให้การสนับสนุนอีกด้วยเป็นเรื่องปกติในวงการกีฬาในยุคปัจจุบันที่ความสำเร็จมักจะรอคอยไม่ได้อีกต่อไปเมื่อผลงานไม่ได้ตามเป้าหมายก็เป็นเรื่องปกติที่การปลดผู้จัดการทีมเป็นเรื่องปกติในวงการนี้ไปแล้วเช่นกันก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเด็กยกน้ำลูกหนังหากคิดถึงเรื่องวงการลูกหนังต้องเด็กยกน้ำลูกหนังเท่านั้น